ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา
เรื่องของการคิดไอ้ที่บอกอย่างเป็นระบบก็หมายความว่า เวลาคิดต้องมีจุดตั้งต้นแห่งการคิด ทีนี้ ในเมื่อมันมีจุดตั้งต้นแห่งการคิดก็แสดงว่าต้องสาวมันไปหาว่าจุดตั้งต้นมันมาจากไหน แล้วมันมีขั้นมีตอนของมันอย่างไร ถ้าไม่ได้ตรงนี้ สอนอะไรไป มันก็จะไม่มีหลักให้กับพวกเราเวลาที่ภายหลังต้องไปทำอะไรหลังจากนี้ ซึ่ง ก็คงไม่ทราบชะตากรรมว่าแต่ละท่านจะไปอยู่ณส่วนใด ขององค์กรเรา แต่ไม่ว่าไปอยู่ณส่วนใดทุกๆวันก็คงต้องอาศัยอย่างนี้อยู่แล้ว ก็คือการคิด คำว่าคิดไม่น่าเอามาใช้กับพวกเรา หลวงพี่อยากใช้คำว่าพิจารณามากกว่า คำว่าคิด มันเป็นเพียงแค่ว่าต้องการความถูกความผิด แต่การพิจารณาหมายถึงว่าเราใส่ความรอบคอบเข้าไป แล้วก็ใส่ความปลอดภัยให้กับตัวของเราเองด้วย ซึ่ง วิธีการในการพิจารณาแบบของเรากับแบบของชาวโลกคงบอกว่าต่างกัน แล้วก็มีเรื่องอะไรตั้งเยอะแยะที่มันไม่เหมือนกัน ก็นั่งนึกอยู่ว่าควรจะเอาอะไรมาคุยกับพวกเราดี นั่งมองไปแล้ว ไม่น่ามีอะไรเหนือไปกว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เพราะว่า ธรรมจักรเป็นเสมือนกับแก่นของพระศาสนาอย่างหนึ่ง เนื่องจากทุกๆเรื่องหลายคนคงคุ้นมากๆกับพระสูตรนี้ มีใครไม่เคยได้ยินเลยไหมพระสูตรนี้ ไม่มีนะ เคยได้ยินกันหมดแสดงว่าคุ้นเคยกันดี เพราะฉะนั้นตัวธรรมจักรนี้เอง เป็น ประดุจกับแม่ ของ พระธรรมทั้งหลายที่พระพุทธเจ้าได้ตรัส ตลอดพระชนชีพของท่าน สี่สิบห้า พรรษา สี่สิบห้า พรรษาของท่านทุกเรื่องที่ท่านตรัสออกมา ล้วนแล้วแต่เป็นไปเพื่อไปปรับ ปรับนะ ปรับก่อน เป็นไปเพื่อไปปรับ แล้วก็เป็นไปเพื่อไปเปลี่ยน ความเห็น ความคิด ของคนที่เข้ามาเกี่ยวพันกับพระองค์ ตลอดพระชนชีพพระองค์ทำสองเรื่องนี้ ปรับก่อนแล้วเปลี่ยน ปรับบ้าง เปลี่ยนบ้างก็มี แล้วพระองค์ก็เติมส่วนที่เขาขาดให้ เพราะฉะนั้น ถ้าบอกว่าคนในโลกนี้ก็คงหนีไม่พ้น เหมือนกับคนในสมัย เมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีที่ผ่านมาหรือแม้กระทั่งคนก่อนหน้าที่พระพุทธเจ้าจะมาอุบัติขึ้น ในโลกใบนี้ ก็คงจะเป็นแบบเดียวกันว่า ทุกคนยังคงต้องอาศัยการปรับ บางคนต้องการอาศัยการเปลี่ยน แล้วก็ทุกคนต้องการเติมเต็มส่วนที่ตัวเองขาด พวกเราก็คงเช่นเดียวกัน เข้ามาในองค์กรนี้มาอยู่ใน ในองค์กรที่มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมะเป็นผู้นำ ก็คงไม่ได้หมายความว่า ทุกคนจะอยู่รอดปลอดภัย เหมือนกับที่หลวงพ่อท่านอยู่ เพราะว่าเมื่อมาอยู่ร่วมกันแล้ว หาก พวกเราเองไม่มีการปรับ บางคนไม่มีการเปลี่ยน แล้วไม่มีการเติมเต็มในส่วนที่ตัวเองขาด มันก็คงไปกันไม่รอด ดังนั้นไม่ว่าจะเข้ามาอยู่ที่ไหน ไปอยู่ณมุมไหนของโลกก็ตาม ก็จำเป็นจะต้องปรับ ต้องเปลี่ยน แล้วก็ต้องเติมเต็มในส่วนที่เราขาด ทีนี้แต่ละคนคงขาดไม่เหมือนกัน หรือต้องปรับไม่เหมือนกัน เปลี่ยนก็ไม่เหมือนกัน นั่นเป็นความยากที่ที่ทำให้การพูด หรือการมานั่งอธิบายในเรื่องของการคิดอย่างเป็นระบบ หรือการพิจารณาให้เป็นขั้นเป็นตอนนั้น ทำได้ค่อนข้างยากเนื่องจากสโคปมันกว้าง ก็เลยต้อง พาพวกเราทั้งหมด เข้าไปหาต้นตอก่อน ว่ามันเป็นมาของมันอย่างไร หลังจากนั้นแล้วค่อยลงมาที่ตัวชีวิตของเราแต่ละคน ซึ่งตรงนั้นคงเป็นหน้าที่พวกเราแต่ละคนแล้ว ต้องไปนั่งมองตัวเองกัน หลวงพี่คงเจาะไม่ได้ถึงขนาดว่า คนนี้ต้องทำอย่างนี้ คนนั้นต้องทำอย่างนั้น นั่นเป็นเรื่องปลีกย่อยรายละเอียด มีใครไม่มีกระดาษอยู่ในมือ ไม่มีนะ มีทุกคน หลวงพี่มีเลขศูนย์ถึงเลขห้า ให้ทุกคนทำยังไงก็ได้ อาศัยเลขหกตัวนี้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใส่เครื่องหมายทางคณิตศาสตร์ได้ไม่อั้น ห้ามใช้เลข ใช้ไปครั้งหนึ่งแล้วห้ามใช้อีก ทำยังไงก็ได้ให้มันออกมาเท่ากับ สามสิบ ทำด่วนเลย เอาใหม่ ใครเคยเล่นเกมตั้งอิฐไหม ใครเคยเล่นแล้วไม่ต้องคิดนะ เอาคนที่ยังไม่เคยเล่น ปกติแล้วจะให้ทำ วันนี้เนื่องจากเราจะคุยเรื่องการคิด ให้คิด ทำในความคิด หลวงพี่ส่งกระดาษ เอ สี่ ไปถึงมือพวกเราแล้วตอนนี้สี่แผ่น ส่งสติกเกอร์ ไม่ใช่สติกเกอร์ ส่งสกอตเทปไปให้ความยาวสิบเซน ได้กันยัง ได้แล้วนะ เอ สี่ สี่แผ่นนะ สกอตเทปสิบเซน หลวงพี่ส่งอิฐบล็อก อิฐตัวหนอนข้างหน้าหมู่บ้านเนี่ยที่ปูเป็นทางเดินจำได้ไหม หนักไหม หนักหนึ่งก้อนทำยังไงก็ได้ด้วยอุปกรณ์สามชิ้นนี้ แล้วให้อิฐบล็อกอยู่สูงขึ้นมาจากพื้นอยู่สูงขึ้นมาจากพื้น หมายความว่า จะวางตรงไหนก็วัดจากพื้นตรงนั้น ขึ้นมาอย่างน้อยสิบเซนติเมตรคิดด่วน อยากรู้ไหมว่าของตัวเองทำได้ไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวไปลองนะเดี๋ยวไปลอง ไปแกะหินขึ้นมาหนึ่งก้อนแล้วก็ <laughs> เอากระดาษมาลองทำมีประสบการณ์ตรง หลวงพี่ก็ไปถามคำถามนี้กับเจ้าหน้าที่ ของกรมป่าไม้ชุดหนึ่ง หลวงพี่ให้เขาทำด้วยวิธีการเดียวกันแต่หลวงพี่ให้เขาทำเป็นกลุ่ม แล้ว มีอยู่กลุ่มหนึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีมาก พี่เขาทำเสร็จโดยเขาเอาสี่แผ่นมารวมกัน และเขาม้วนเป็นแบบนี้ แล้วเขาก็ติดสกอตเทป เขาทำเร็วมากเสร็จเร็วมาก แล้วก็นั่งรอเวลาว่าเมื่อไหร่หลวงพี่จะบอกว่าหมดเวลาเขาก็นั่งมองเพื่อนๆในกลุ่มเองเขาทำไปแล้วก็ กระดิกเท้าไปด้วย เป็นเป็นคนข้างนอกนะเป็นคนข้างนอก ทำเสร็จหลวงพี่ก็นั่งมองเขาว่าเขาจะทำกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่หลวงพี่ให้ความสนใจมากเพราะเขาทำเสร็จเร็วมากอยากเห็นปฏิกิริยาต่อไปหลังจากที่เขาทำเสร็จแล้ว ก็ปรากฏว่ากลุ่มอื่นเขาก็ลงเล้งลงเล้งลงเล้งกันไปเรื่อยๆจนกระทั่งหมดหลวงพี่ให้เวลาคิดสองนาที เสร็จแล้วปุ๊บหลวงพี่ก็ให้เขาเริ่มตั้งอิฐ ทุกกลุ่มก็ตั้งผ่านหมดเลย หลวงพี่ก็บอกว่าขอเพิ่มสองก้อน สามก้อน สี่ก้อนมีอยู่กลุ่มหนึ่งทำไปได้ถึงเจ็ดก้อนอิฐตัวหนอนนะ สามารถทานน้ำหนักอิฐตัวหนอนเอาไว้ได้เจ็ดก้อน แต่กลุ่มที่ม้วนอย่างนี้ โล่งไปตั้งแต่ก้อนที่สาม สิ่งที่หลวงพี่สังเกตก็คือว่า ทำไมคนเราชอบคิดว่าเมื่อไหร่ฉันจะทำงานชิ้นนั้นได้สำเร็จแล้วฉันก็จะอยู่เฉยๆ ทำไมถึงไม่คิดหาวิธีที่ดีที่สุด ที่จะสามารถ ทำให้ผลงานของตัวเองก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆทำไมถึงพอใจอยู่เพียงแค่ว่า แค่นี้ก็พอละเพราะมันทำในสิ่งที่ ที่เป็นโจทย์เป็นโจทย์มาให้เรียบร้อยแล้ว เหมือนกับตัวเลขเมื่อกี้เหมือนกัน หรือเหมือนกับการตั้งอิฐเหมือนกันที่พวกเราคิด ถ้าใครได้ลองคิด โดยเฉพาะโจทย์ที่เป็นตัวเลข แล้วคิดเสร็จแล้วก็นั่งเฉยๆ เพราะมีความรู้สึกว่าฉันทำเสร็จแล้ว แล้วเมื่อกี้ถามอีกหน่อยเถอะคนที่ยังคิดไม่ได้เวลาเพื่อนๆเฉลยมีใครคิดตามไหมว่าอืมสามสิบจริงๆแฮะ มีใครไม่ได้คิดตามไหมดีกว่า น่าอาจจะมีอาจจะมี แสดงว่า ก็ช่างมันเพื่อนพูดไปเรื่อยๆมันคงถูกมั้ง แล้วเราก็เฉยๆนี่ก็เป็นเงื่อนไขเหมือนกันที่ทำให้ เวลาที่พวกเราเข้ามาอยู่ในในองค์กร แล้วควรจะมีความก้าวหน้าในพระธรรมวินัย ทั้งตัวของคุณธรรมของเราเองทั้ง การทำตนเองให้เป็นประโยชน์กับหมู่คณะมันควรจะมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแต่เรา เราไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถไปถึงตรงจุดนั้นได้ หลวงพี่สังเกตวิธีการในการมองของหลวงพ่อทัตตะ หลวงพี่มีธรรมชาติชอบ ชอบเขียนไดอารี่ส่งหาน้องๆที่อยู่ตามต่างประเทศ ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับน้องๆที่ไปทำหน้าที่โดยเฉพาะที่เป็นพระภิกษุ แล้ว ช่วงไหนที่ไม่ได้ค่อยไม่ค่อยได้ส่งคือมักจะเป็นผู้ส่งทางเดียว น้องมักจะไม่ค่อยเขียนกลับมาจะเขียนกลับมาหาก็กรณีเดียวว่าทำไมไม่ยอมส่งไปหาสักที ก็ เขียนไปให้อะไรเขาเยอะมาก มีอยู่ประเด็นหนึ่งหลวงพี่แนะนำในเรื่องวิธีการมองหรือวิธีการในการพิจารณาธรรมะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาเราฟังพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตะเพราะจะเป็น องค์เดียวที่เรามีโอกาสฟังท่านบ่อยที่สุด ก็แนะนำเขาว่าพวกเราส่วนใหญ่ มักจะมอง ว่าหลวงพ่อสอนอะไร มากกว่าจะมองว่าทำไมหลวงพ่อสอนอย่างนั้น ตรงนี้เป็น อุปสรรคชิ้นหนึ่งที่ทำให้พวกเราไม่ค่อยก้าวก้าวหน้า หลวงพี่แนะนำเขาว่า เวลาจะมอง หรือในการพิจารณาธรรมะโดยเฉพาะที่หลวงพ่อสอน หลวงพี่มีวิธีให้เขาสองวิธี และอุปมาให้เขาฟังง่ายๆว่าวิธีในการจะมองธรรมะของหลวงพ่อ มันอุปมาเหมือนกับ เด็กเล็กที่กำลังเดินตามผู้ใหญ่อยู่ บังเอิญผู้ใหญ่ท่านเดินเร็ว ท่านก็เดินหายไปเลยลับสายตาเราไป วิธีที่เราจะไปหาท่านให้ได้ มีสองวิธีคือวิธีหนึ่งแกะรอยท่านไป นั่งมองว่า รอยเท้าท่านประทับอยู่ตรงไหน ถ้าเรามีกล้องมีแว่นขยายเราก็ตามส่องไป มองไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะเดินตามกันไปได้เรื่อยๆแต่บางทีบางจุด อาจจะพลัดหลงกันได้ง่ายหน่อย เพราะบางครั้งในขณะที่ท่านเดินนำหน้าเราไปท่านอาจจะไปเจอฝนตกหยาดฝนตกหนักตกมาก พื้นมันก็เปียก รอยเท้าที่ท่านย่ำลงไปบนน้ำมันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นัก และบางจุดที่มันเป็นแอ่งน้ำท่านอาจจะกระโดดข้าม แต่ในขณะที่เราแกะรอยตามท่านไป ไปถึงจุดเดียวกัน บังเอิญฝนมันไม่ตกมันเป็นช่วงที่แดดกำลังร้อนพอดี เราก็เลยต้องมานั่งแกะรอย ว่าไอ้รอยที่ตอนสมัยที่ท่านเดินมาแล้วน้ำมันอยู่นั้น มันยังอยู่หรือเปล่า ถ้าเกิดมันหายไป หรือเราไม่ทันสังเกตว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านกระโดดข้ามไป เราก็จะเที่ยวนั่งหารอยท่านว่าท่านอยู่ตรงไหน แล้วถ้าหาไม่เจอ เราก็จะไม่รู้จะทำอย่างไร ก็จะได้แต่นั่งรอให้ท่านกลับมารับเราใหม่ หรือไม่บางทีถ้าท่านไม่มารับเราเราก็ คงสิ้นสุดเรื่องของการติดตามท่านได้แต่เพียงตรงนั้น วิธีที่สองที่หลวงพี่แนะนำให้น้องใช้ หมายถึงน้องที่เป็นพระ คือวิธีตามทางไม่ตามรอย ตามทางหมายความว่ายังไง ตามว่าท่านไปทางเส้นไหน ท่านเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายอย่างไร ขออย่างเดียวว่าเราอย่าจำทางผิด และเวลาแกะรอยเราจะมีอิสระในการแกะรอยท่านมาก เพราะเราจะรู้ว่าถนนเส้นนี้พ่อเราเคยเดินไป ท่านเดินไปเราก็เดินไปเรื่อยๆ จุดไหนแม้ไม่มีรอยเท้าท่านอยู่ เราก็จะมั่นใจว่าท่านเดินผ่านเส้นนี้ไป แต่ตอนนั้นมันอาจจะมีเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งไม่เหมือนเหตุการณ์ที่เรากำลังเจออยู่ ท่านก็เลยต้องทำอย่างนั้นบ้าง อย่างเช่น ตอนนั้นฝนตก ท่านต้องย่ำไปในน้ำรอยเท้ามันเลยจาง เราไม่มีปัญหาเพราะเราเดินตามมาภายหลังแล้วจำได้ว่าท่านเดินเส้นนี้ มีบางจุดท่านกระโดดข้าม เราก็จะไม่แปลกใจว่าทำไมท่านต้องกระโดดข้าม หรือมีบางจุดท่านนั่งพัก ในเมื่อนั่งมองอย่างนี้ จะช่วยให้เรา ไม่หลงจากท่านและมีอิสระมากขึ้น เช่นตอนเดินท่านเดินเลนซ้ายเราอาจจะไปเดินเล่นเลนขวา บางตอนท่านอาจจะเดินแต่เราอยากวิ่งเราก็จะวิ่ง บางตอนท่านเร็วท่านวิ่งแต่เราไม่ไหวแล้วเราเหนื่อยเราอยากพักเราก็จะนั่งพัก มันจะเกิดมุมมองความคิดอีกเยอะแยะ ว่า ทำไมตอนนี้ท่านต้องพักด้วย ทำไมตอนนี้ท่านวิ่งด้วย ทำไมตอนนี้ท่านกระโดดข้าม ทำไมอีกตั้งหลายอย่าง แต่รับรองว่าเราไม่หลง แม้วันนี้จะมีความรู้สึกว่าเราห่างท่านมากห่างหมายความว่าเราตามท่านไม่ทันในเรื่องของการพิจารณา เพื่อ แก้ไขปัญหาหรือรับผิดชอบงานหมู่คณะ หรือมุมมองในการที่จะฝึกตัวของท่านเอง แต่อย่างน้อยซะเราก็เดินไปบนเส้นทางเดียวกันแล้วก็มั่นใจว่า ในถนนเส้นนี้มีพ่อเราอยู่ข้างหน้า แล้ววันหนึ่งไม่ช้าก็เร็ว เราต้องไปถึงตัวท่าน แน่ๆไม่วันใดก็วันหนึ่งถ้าเราไม่หลงทิศหลงทางซะก่อน